สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ GenshinImpact กับผม Ganne Channel นะครับผมมาคลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บนะครับผม3หีบ3ใบนี้กันนะครับหีบ3ใบนี้อยู่ตรงไหนนะครับ
逃げ道はありません。
มันจะอยู่ทางชั้นใต้ดินเนาะในคลิปที่แล้วนะครับที่เรามาเก็บหอยสังกันนะครับ มันจะมีทางเล็กๆอยู่ตรงนึงนะครับแล้วก็จะมีตัว เนี่ยนะครับ barrier นะครับ barrier เป็นตัวโน้ต barrier นะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าไปเก็บไม่ได้นะครับ เราต้องทำลายมันก่อนแต่เราจะทำลายมันไม่ได้นะครับณตอนนี้นะครับ เราต้องไปปรับเกาะนะครับให้เป็นระดับสูงก่อนนะครับ ซึ่งเราจะไม่เข้าทางนี้แล้วนะเราจะไปเข้าทางประตูอีกฝั่งหนึ่งแทนนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ เราจะติดปัญหาคือถ้าใครมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ ปึ๊บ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 มันจะยิงไปเรื่อยๆนะฮะยิงนี่นี่นี่ ไปเนี่ยนะครับแล้วมันจะไปชนไม้ครับ เดี๋ยวดูนะครับหัวเรียบร้อยครับผม ซึ่งเราจะแก้ไม่ได้ถูกไหมงั้น วิธีการก็คือให้เราเนี่ยกลับไปครับผม เลื่อนเกาะนะครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนตรงนี้มาทางไหนนะครับ มันมาจากทางใต้ดินเนาะเดี๋ยวผมออกไปอีกฝั่งให้ดูนะครับ นี่นะครับ มาเป็นเกาะเล็กนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ทางเข้าถ้ำนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมก็พาเข้ามาแล้วทีหนึ่งนะฮะ
風の行く先を。
นี่นะครับผมเห็นแสงสว่างอยู่ลำไรแล้วนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ นะครับ ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมไปปรับระดับเกาะก่อนนะครับ เพื่อปิดช่องนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเปิดไว้แล้วนะครับ เราเปิดไปแล้วใน quest ที่แล้วเนาะเราเปิดประตูเชื่อมไปแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนภูเขาครับ ตอนนี้มันเป็นสูงกับ มันจะเป็นก้อนนี้นะครับ มันเป็นเล็กนะครับเราจะเปลี่ยน โอเค แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นตัวเกาะที่มันจะใหญ่ขึ้นนี่นะครับ ผมมันใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะมาเข้าอีกทางหนึ่งกันนะครับ
いざ。
เราก็วิ่งไปนะครับ ระหว่าง 2ภูเขา2ลูกนี้นะครับ
行こう。
เราวิ่งตรงไปเลยนะครับ
いざ。
ทางเข้าจะอยู่ด้านหลังนะมันจะเดิมเป็นห้องของอัลเบโดนะครับ ที่อัลเบโดทิ้งจดหมายไว้ให้เรานั่นแหละนะครับ เป็นห้องทำงานนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะน่าจะเป็นห้องทำงานเขา ครับเคยมาทำแล้วกันอ่ะปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วนะฮะ แต่เคยมานะครับนี่ครับ ตอนคลิปที่แล้วเนี่ยเราเชื่อมไปแล้วถูกไหมคราวนี้เราก็กลับเข้าไปใหม่ครับ โดยที่เราต้องไปปรับภูเขานะ จากเดิมตอนแรกมันเป็นลูกเล็กให้มันเป็นลูกใหญ่ขึ้นนะครับ คราวนี้เราก็เข้ากันไปกันเลยนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอกับเราก็เข้ามาแล้วนะครับ
行こう。
ทางเชื่อมเนี่ยมันจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ปกติแล้วเราจะเข้าทางเดิมไม่ได้เนาะถ้าเราปรับระดับสูงปุ๊บไอช่องทางเข้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะมันจะมาตรงนี้ไม่ได้ เราก็มาตรงนี้เสร็จปุ๊บจะสังเกตว่าไม้เนี่ยมันหายไปแล้วเห็นไหม พอยกสูงขึ้นปุ๊บเนี่ยไม้มันก็สูงขึ้นคราวนี้เราก็ จัดการนะสิครับ เดี๋ยวปรับอันนี้ ไม่สิอันนี้ถูกแล้วนะครับ น่าจะถูกตำแหน่งหมดแล้วเนาะอ่ะ
いざ。
งั้นผมก็จัดการครับผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยนะฮะ เนี่ยครับเป็นพิสูจน์ว่ามันไม่ติดแน่นอนนะฮะเนี่ยฮะไม้มันหายไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้มันยังติดอยู่เลยเป็นไง เรียบร้อยนะครับผมเป็นไง สุดๆนะครับผมวิธีเก็บหีบลับ3ใบนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ